โรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งเชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงตามวิถี พัฒนาเทคโนโลยีสู่สากล ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวพันศินี เหมาะดีหวัง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา บริบทของสถานศึกษา และความต้องการของผู้เรียนและชุมชน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ มีการนิเทศ กำกับติดตามผลดำเนินงาน และประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พร้อมทั้งรายงานผลการประเมินต่อหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเปิดเผยต่อสาธารณชนเป็นประจำทุกปี เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา และเพื่อรองรับการประกันคุณภาพภายนอก โรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พ.ศ. 2565 ถึง พ.ศ. 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยมีผลการประเมินคุณภาพดีเยี่ยมทั้ง 3 มาตรฐาน และมีการบริหารจัดการคุณภาพที่โดดเด่นดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ผู้เรียนได้ใช้ทักษะที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง มาใช้ในการบริหารจัดการผักตบชวา ซึ่งเป็นวัชพืชในโรงเรียนที่ทำลายระบบนิเวศในน้ำ และเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง มาต่อยอดโดยการใช้หลักคิดทางวิทยาศาสตร์ ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ เปลี่ยนวัชพืชให้มีมูลค่า ผ่านโครงงานเรื่องอิสระ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดา ได้ดำเนินโครงการดำเนินการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยทุกคนมีส่วนร่วม ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ดำเนินการจัดการสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษานำร่อง ในการจัดการบริหารงาน ต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรไทยศิลปกรรม เพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ในการอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย โดยมีครูต้นแบบด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย โขน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ผู้เรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ มีรายได้ระหว่างเรียน และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต จนได้รับการยอมรับจากชุมชนและบุคคลทั่วไป การดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาในช่วงที่ผ่านมา ประสบปัญหาการทำงาน เนื่องจากมีครูเกษียณอายุราชการหลายท่าน ขาดการถ่ายทอดความรู้สู่รุ่นน้อง ทำให้งานต่างๆ ขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจึงจัดอบรมพัฒนาบุคลากร ให้บุคลากรได้แลกเปลี่ยนความรู้ PLC ร่วมกันพัฒนางาน ความสำเร็จของสถานศึกษา เกิดจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ความร่วมมือของคณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ที่มีเป้าหมายไปในแนวทางเดียวกัน และร่วมกันพัฒนาผู้เรียน พัฒนาสถานศึกษาในทุกด้านอย่างเต็มกำลังความสามารถ
สำหรับแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในปีการศึกษาหน้า ของโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดา สู่การเป็นโรงเรียนที่มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน จะดำเนินการบริหารจัดการหลักสูตรส่งเสริม พัฒนาทักษะการทำงาน ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพสู่การมีงานทำ บูรณาการหลักสูตรสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น รายวิชา IS รายวิชาต่อต้านทุจริต กิจกรรมชุมนุมตามความถนัดและความสนใจ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยอาศัยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อ และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตอย่างมีคุณภาพได้ค่ะ